ก่อนที่จะเข้าหมวดผลิตภัณฑ์เราทำความเข้าใจกับสุขภาพร่างกายเรานิดนึงก่อนนะครับ เมื่อเราเข้าใจว่าร่างกายเราเป็นไรนะครับ ร่างกายเราเป็นไร ภาพนี้อาจจะยังไม่มีนะนะครับ ก็ ก็จะเป็นภาพต่อไปถึงจะเป็นภาพที่อยู่ในชีตเนาะนะครับ อันนี้คือให้ทำความเข้าใจเฉยๆว่าร่างกายเราเป็นยังไงและวิธีการทำงานของร่างกายก็ทำงานยังไงคร่าวๆนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็คือนะฮะ เรากินอาหารเข้ามา มาอยู่ที่ไหนฮะ กระเพาะ ใช่ไหม กระเพาะทำหน้าที่ย่อยอาหาร แต่กระเพาะย่อยอาหารอะไรบ้างครับ ทราบไหม ย่อยทุกอย่างไหม
ทุกอย่าง
นะ ไม่ได้ย่อยทุกอย่างนะครับ กระเพาะ ความเข้าใจนี่ นี่คือเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจ กระเพาะมีหน้าที่ย่อยสองอย่าง ย่อยแป้งกับโปรตีน ดังนั้นในกระเพาะเนี่ยจะมีอะไรครับ มีกรด ถูกต้องไหม นะครับ แล้วกรดมันออกมาตลอดเวลาไหม เวลาหิว เวลาหิวมันไม่ออกมานะ เวลาเราหิวเนี่ย อันนี้คือเป็นการเข้าใจผิดในเรื่องของโรคกระเพาะอาหารที่เรารู้จักกันมานานว่าเวลาหิวแล้วไม่กินข้าวกรดมันออกมากัดแผลในกระเพาะอาหารไม่ใช่นะครับ เพราะว่ามีการพิสูจน์จากเทคโนโลยีเขาใช้กล้องส่องเลย ถึงเวลาหิวปุ๊บกรดมันไม่ออกมานะฮะ มันไม่ออกมา มันจะออกมาก็ต่อเมื่อเรากินอาหารก็ไปตกถึงท้องก่อน มันถึงจะออกมานะครับ ถ้ามีเนื้อสัตว์อยู่ในกระเพาะมันจะหลั่งกรดออกมาเพื่อย่อยเนื้อสัตว์นะครับ แล้วไขมันล่ะ เรากินเข้าไปเหมือนกันแล้วไปย่อยที่ไหน มันไปย่อยที่ลำไส้ครับ ที่ลำไส้เล็กเรา โดยใช้น้ำดีที่ได้จากตับเป็นตัวช่วยย่อยนะเนี่ยสองส่วนแล้วนะที่เราที่เราเข้าใจนะครับ จริงๆการย่อยอาหารเราตั้งแต่ปากแล้ว เราเคี้ยวอาหารเพื่อให้มีขนาดเล็กลง สังเกตไหมเวลาเราเคี้ยวข้าวไปนานๆแล้วมันจะมีหวาน หวานขึ้นจริงไหมอ่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าน้ำย่อยที่ปากเราเนี่ยมันออกมาย่อยแป้ง ย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลแล้วนะครับ แล้วก็ไหลลงมาตรงนี้ขบวนการนี้ก็มีการย่อยนะนะครับ ก็ย่อยลงมาถึงกระเพาะอาหาร จากนั้นก็ส่งมาที่ลำไส้ แล้วก็ลำไส้ก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ลำไส้เล็กนะครับ ตรงนี้จะย่อยให้เป็นขนาดเล็กลง และลำไส้เล็กเนี่ยมีหน้าที่ในการย่อยอาหารที่ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย โดยเขาจะย่อยสารอาหารให้เป็นกรดอะมิโนหรือเหมือนวิตามินเล็กๆ ดังนั้นวิตามินเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บตกถึงท้องมันไม่ต้องรอย่อยครับ มันจะผ่านกระเพาะลงมาเข้าที่ลำไส้ดูดซึมได้เลยนะครับ ร่างกายของเราจะกินอาหารได้ก็ต่อเมื่อในรูปแบบของกรดอะมิโนและวิตามิน ซึ่งมีโมเลกุลที่เล็กมาก ดังนั้นสินค้าของเฮวานายเป็นสินค้าที่เป็น nutraceutical ครับ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วสามารถดูดซึมแล้วใช้งานได้เลย นี่คือขบวนการที่เล่าให้ฟังเนี่ยคือขบวนการทางเดินอาหารแต่สินค้าเอเวอร์ไนคือเรากินไปปุ๊บมันเข้าถึงลำไส้แล้วใช้งานได้เลยไม่ต้องรอกระบวนการย่อยจึงเห็นผลอย่างชัดเจนเข้าใจยัง นะครับเข้าใจแล้วนะเนี่ยอธิบายให้ให้ให้เราเข้าใจว่าขบวนการทำงานของ nutraceutical หรืออาหารเสริมเนี่ยมันทำงานแบบนี้แต่ถ้าเรากินอาหารเข้าไปปกติต้องไปรอกระบวนการย่อยถูกต้องไหมนะครับย่อยจากใหญ่ให้เป็นเล็กลงมาเล็กก็ย่อยลงมาที่ ลำไส้ลำไส้ก็ย่อยอีกนะครับจากนั้นดูดซึมส่วนที่เป็นประโยชน์เข้าสู่ร่างกายส่วนที่เป็นของเสียก็ถูกดันมาที่ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่ก็จะดูดเอาวิตามินที่ยังพอมีอยู่บ้างนะครับดูดเข้าไปใช้แล้วก็ดูดน้ำออกแล้วก็ปล่อยมาเป็นอุจจาระ เนี่ยวิธีการทำงานร่างกายเรามันมีอยู่แค่นี้ถ้าเราทำความเข้าใจแล้วเราจะดูแลตัวเองได้นะครับ สาเหตุการป่วยของคนเราเนี่ยใบนี้เรามีแล้วนะครับอ่านะครับสาเหตุการป่วยของคนเราก็คือส่วนใหญ่เลยคือตัวนี้โรค เอ็น ซี ดี เอ็น ซี ดี ก็คือโรคเสื่อมต่างๆของร่างกายจากการใช้ชีวิตในประจำวันนะครับกินอาหารที่มีพิษ เข้าสู่ร่างกาย นะครับเข้าสู่ร่างกายทำให้ มีการสะสมไขมันต่างๆในร่างกายนะครับเป็นปัญหาเรื่องหลอดเลือดในภาพที่เรามีอยู่นะครับผมรวมให้เป็นภาพเดียวกันเลยเพราะว่าถ้าเราเป็นภาพทีละภาพทีละภาพมันจะใช้กระดาษเยอะมากนะครับก็เลยให้รวมเข้าไปในภาพเดียวกันนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายๆขึ้นนะครับแต่ผมจะขยายตรงนี้ให้ดูเพราะให้ทุกท่านเห็นว่าอ๋อมันจอมันใหญ่มันจะได้มองชัดเจนนะครับอ่านะครับก็คือส่วนใหญ่ปัญหาที่เราเจอคือปัญหาหลอดเลือด ไขมันในเลือดน้ำตาลในเลือดนะครับทำให้ เราป่วยเยอะที่สุด หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์บนโลกใบนี้ป่วยจากสาเหตุของเลือด นะครับความดันเลือดไหมครับ เป็นเลือดไหมอ่าหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเป็นเลือดไหม เลือด อ่าเบาหวานเกี่ยวกับเลือดไหม ไขมันในเลือดเกี่ยวกับเลือดไหม อ่า แค่เราจัดการเลือดเรื่องเดียวนี่นะโรคในร่างกายเราจะหายไปมากกว่าครึ่งหนึ่งอะนะครับมะเร็งก็เกี่ยวกับเลือดนะ นะครับแค่ทำให้เลือดดีทุกอย่างจะกลับมาหมดเลยนะครับดังนั้นถ้าเราเข้าใจเรื่องเลือดแล้วเราจะสามารถดูแลตัวเองได้ปัญหาใหญ่คือเรื่องของไขมัน ทุกคนครับไม่ว่าจะผอมไม่ว่าจะอ้วนนะครับจะมีปัญหาเรื่องไขมันในหลอดเลือดทั้งหมดเพราะว่าการสะสมมันเป็นเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วครับสะสมไขมันตามหลอดเลือดเนี่ยนะครับวันดีคืนดีมีเกล็ดเลือดแตกมามันก็จะมาปิดแบบนี้เลือดก็ไหลผ่านด้านนี้ไม่ได้ นะครับสมองเราจะสั่งเลย ว่า เลือดฝั่งเนี้ยไม่มีแล้วนะเดี๋ยวเซลล์ต่างๆมันจะตายเพราะออกซิเจนไม่ได้ถูก แลกเปลี่ยนคือร่างกายเราเนี่ยเขาจะใช้เม็ดเลือดแดงในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนในเซลล์ในร่างกายของเราทุกเซลล์เลย นะครับแค่เราเอาหนังยางมารัดมือนัดนิ้วไว้เนี่ย ผ่านไปสักสามนาทีมันจะเขียวละ แล้วถ้าไม่แกะออกมันจะเน่าแล้วขาดไปเลยนะ นี่คือมันเน่าแล้วมันขาดกระบวนการร่างกายเขาจะตัดออกตัดส่วนที่มันมันเสียออกเพื่อไม่ให้มันลามไปสู่ส่วนอื่นนะครับนี่คือกระบวนการทำงานของร่างกายนะครับในเมื่อเลือดมันตีบมันไหลผ่านด้านนี้ไม่ได้เนี่ยนะหัวใจก็สั่งบีบแรงๆบีบบีบด้านนี้แรงๆความดันมันเกิดขึ้นแรง ถ้าหลอดเลือดเราใช้งานมานานนะ มันกรอบบวกกับเราไม่กินวิตามินซีกินวิตามินซีน้อยเส้นเลือดเนี่ยมันกรอบแล้วจะระเบิดปุ้ง ระเบิดเวลาทำงานทันทีนะนี่อันตรายมากนี่คือกระบวนการทำงานของหลอดเลือดตีบแตกตัน นะครับ เมื่อเรารู้แล้วเราจัดการไขมันนี้ออกเราลดความเสี่ยงได้ไหม ลดได้นะครับคุณหมอให้ไปออกกำลังกายนะครับเพื่อที่จะลดไขมันพวกนี้ลงไปนะครับนี่ปัญหาหนึ่งนะครับเป็นปัญหาใหญ่เลยที่ มนุษย์บนโลกใบนี้เผชิญด้วยกันนะครับในใบนี้มีนะนะครับนะนะฮะก็คือ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ จากคนทั่วโลก รวมทั้งหมดตอนนี้ ห้าพัน กว่าล้านคนที่เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือด ในโลกนะ ห้าพัน กว่าล้านคนนะถือว่าเยอะมากนะครับแล้วในประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สี่สิบ คนนะปัจจุบันนี้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจครับ เรานั่งคุยอยู่ในหนึ่งนาทีมีคนตายแล้วหนึ่งคนจากโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจมันเป็นโรคที่น่ากลัวมากนะครับดังนั้นเรา หาวิธีป้องกันนะครับ กระบวนการที่จะป้องกันเรื่องของหลอดเลือดและ การเสื่อมโทรมของโรค เอ็น ซี ดี นะครับผมรวบรวมไว้ให้เป็นแผ่นเดียวแบบนี้นะครับ กระบวนการที่หนึ่งที่เราจะต้องดูแลเลยที่เราจะต้องทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเลยก็คือกระบวนการ นะครับช่วยทำให้โปรไบโอติกในลำไส้ที่อาจารย์ปรเมศบอกอาจารย์ไป ศึกษาโปรไบโอติกมาโปรไบโอติกเนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในลำไส้เรา นะครับ เป็นจุลินทรีย์ชนิดดีหมอบางท่านเรียกว่าจุลินทรีย์ชีวิตเลย นะครับเป็นแลคโตบาซิลลัส ที่ยาคูเรียกกินเข้าไปนั่นแหละเหมือนกันนะครับเป็นโปรไบโอติกแต่ยาคูเนี่ยกินเข้าไปแบบเป็นตัวตัวนะครับแต่จริงๆแล้วในลำไส้ของเรามันมีอยู่แล้วแล้วมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติ นะครับตัวจุลินทรีย์นี่นะมันจะเกิดขึ้นเองแล้วมันตายแล้วมันเกิดขึ้นเองมันเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นจาก เราให้อาหารเขาอาหารของจุลินทรีย์ชนิดดีคือพรีไบโอติก ประเภทผักต่างๆที่เรากินอะไฟเบอร์ทุกอย่างนะครับกินเข้าไปเถอะครับมันจะไปช่วยทำให้โปรไบโอติกจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้เราเนี่ยเจริญเติบโตแล้วก็ขยายพันธุ์เขาทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่จัดการกับเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้เราทั้งหมดเลย นะครับพวกที่เวลาเรากินเข้าไปแบคทีเรียที่อยู่ที่กับอาหารที่เรากินเข้าไปอาหารบูดอาหารเน่าอาหารเสียเนี่ยเมื่อกินเข้าไปปุ๊บเกิดของเสียเกิดแบคทีเรียขึ้นมาเกิดไวรัสขึ้นมาตัวจุลินทรีย์โปรไบโอติกจะเป็นตัวไปจัดการนะ เขาเป็นเหมือนทหารอยู่ในลำไส้เลยจัดการเลยพอเขาทำงานแบบนี้นะครับมันก็เลยเป็นเหมือนการทำงานคล้ายๆกับระบบภูมิคุ้มกัน คล้ายๆเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่ในเลือดแต่ตัวนี้ทำหน้าที่ในลำไส้และเขาจะปรับสมดุลในลำไส้คนที่ท้องเสียนะครับเมื่อมีโปรไบโอติกมาก จะหยุดท้องเสียคนที่ท้องผูกมีโปรไบโอติกมากจะมีอาการถ่ายที่ดีขึ้นดังนั้นเรากินผักกินผลไม้มันจึงมีอาการถ่ายท้องระบบระบบการทำงานของท้องจึงดีขึ้นดังนั้นโปรไบโอติกทำหน้าที่ป้องกันเชื้อโรคในลำไส้เรานะครับ ลำไส้เรามีหน้าที่ดูดอาหารใช่ไหม ลำไส้สะอาดลำไส้ดูดอาหารได้เต็มที่นะครับมันจะดูดอาหารได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อโปรไบโอติกทำหน้าที่ทำความสะอาดลำไส้ได้ดี ดังนั้นสิ่งแรกที่เราต้องทำคือดูแลจุลินทรีย์ชีวิตในร่างกายของเราคือโปรไบโอติก และโปรไบโอติกเขากินผักเป็นอาหาร กินพืชเป็นอาหารแต่ทุกวันนี้เรากินอะไรมากกว่ากันครับ กินเนื้อสัตว์ พอเรากินเนื้อสัตว์ปุ๊บร่างกายเรามันฉลาดนะมันก็หลั่งกรดออกมาเยอะ เพื่อต้องการย่อยเนื้อสัตว์ถูกต้องไหม แล้วกรดนั่นแหละเป็นตัวทำลายโปรไบโอติกไปในตัวด้วย นะครับเป็นตัวทำลายด้วยนะเป็นตัวทำลายโปรไบโอติกดังนั้นเมื่อเรากิน เนื้อสัตว์กินปิ้งย่างเยอะๆจึงมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นมะเร็งลำไส้เพราะโปรไบโอติกในลำไส้เรามันอ่อนแอ นะครับอ่าดังนั้นด่านแรกที่เราต้องทำคือในเรื่องของโปรไบโอติกในลำไส้เราก่อนนะครับอันนี้เข้าใจไหมครับ เข้าใจเนาะก็คือผมจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจไม่ไม่ไม่ต้องมีตัวภาษาอังกฤษมาให้เราปวดหัว <laughs> ทำความเข้าใจว่าเฮ้ยลำไส้เราเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะนะครับเมื่อเราเข้าใจแล้วเราจะจำแม่นมากนะ นะครับเรียนให้เข้าใจและจำแม่นแล้วเราจะไปประยุกต์ใช้นะครับอันนี้คือไส้เราพอไส้ดีแล้ว <coughs> ขบวนการซ่อมแซมร่างกาย ดูแล อาหารดูแลทุกอย่างในลำไส้ดีแล้ว ร่างกายก็จะเอาอาหารจากลำไส้ไปซ่อมแซมร่างกาย ร่างกายเราเป็นอัจฉริยะนะขนาดหมอทุกวันนี้ยังเรียนไม่จบเลยนะกับร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มาก นะครับ ผ่าแล้วผ่าอีกหมอยังซ่อมร่างกายคนเรายังไม่จบเลยนะยิ่งทุกวันนี้ยิ่งค้นพบอันนู้นค้นพบอันนี้ใช่ไหมในร่างกายมาใหม่ๆความรู้ใหม่เกิดขึ้นตลอดเวลาร่างกายเรานี้อัจฉริยะมากนะครับการซ่อมแซมร่างกายเป็นสิ่งสำคัญมาก เมื่อมีการทรุดโทรมเขาต้องซ่อมครับเขาต้องซ่อมสมมุติว่าเลือดเราเอามีดบาดมีดบาดมือเราเนาะชุบเลือดไหลจุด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 เลย ขบวนการขบวนการทำงานในการซ่อมแซมร่างกายมันจะเกิดขึ้นทันทีเลยสมองจะสั่งเลยปุ๊บนะครับอ่ะเกล็ดเลือดวิ่งไปเลย เกล็ดเลือดวิ่งไปปิดปิดแผลไว้ก่อนนะเป็นเหมือนฟิล์มนะเป็นฟิล์มบางๆไปแปะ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 ไม่ให้เลือดไหลก่อน นะกระบวนการแรกเนี่ยเขาจะสั่งเลยปุ๊บถ้าเกล็ดเลือดเราน้อยสังเกตไหมบางคนเกล็ดเลือดน้อยเลือดจะไหลไม่หยุด อ่าถ้าคนที่ร่างกายสมบูรณ์นะครับเลือดไหลแป๊บเดียวมันหยุดเลยนะหยุดเองเลยนะครับแค่มือบีบไว้นิดเดียวนะฮะแป๊บเดียวมันหยุดเลยนั่นคือกระบวนการทำงานการซ่อมแซมร่างกายคือเกล็ดเลือดมันไปปิดไว้ก่อนจากนั้น ร่างกายก็จะให้เม็ดเลือดแดงมาซ่อม นะพอมีเชื้อโรคมันจะส่งเม็ดเลือดขาวก็อยู่ด้วยก็จะจัดการเชื้อโรคที่ระหว่างระหว่างที่จะเข้ามาในแผลเม็ดเลือดขาวจะจัดการจากนั้นเขาค่อยซ่อมแซมตัวเองกระบวนการนี้ใช้เวลาสี่สิบห้าวันมีดที่บาดมือเราจะหายเองโดยที่ไม่ต้องทายาเลย ถูกต้องไหม เคยเจอไหมไม่ได้ทายาเลยนะมันหายเองจริงไหมนะครับเนี่ยคือร่างกายมันอัจฉริยะพอเราเข้าใจแล้วว่าอ๋อมันซ่อมแซมตัวเองได้ แล้วการซ่อมแซมของเขาเกิดจากอะไร เกิดจากครับ ไขกระดูกแดงและไขกระดูกเหลือง นะครับตามภาพเลยนะนี่โปรไบโอติกแล้วก็เข้าใจแล้วนะไขกระดูกแดงและไขกระดูกเหลืองเป็นตัวผลิตนะครับผลิต เม็ดเลือดแดง ผลิตเม็ดเลือดขาวผลิตเกล็ดเลือดกระบวนการที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย แล้วไขกระดูกแดงเนี่ยเขาจะสมบูรณ์ได้อย่างไรเขาเขาต้องรับอาหารไงจากลำไส้เราไง โดยเฉพาะโอเมก้าสาม โปรตีน วิตามินนะครับเป็นตัวส่งเสริมทำให้ไขกระดูกแดงสมบูรณ์แล้วก็ส่ง ส่งนี่ฮะ ออกมาเป็นเม็ดเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวคือขบวนการทำงานของสเต็มเซลล์ เคยได้ยินสเต็มเซลล์ไหมอ่า ร่างกายเราใช้ขบวนการนี้ในการซ่อมแซมตัวเองที่เรียกว่าสเต็มเซลล์เขาจึงมีสเต็มเซลล์สังเคราะห์มาให้กินผิวพรรณเปล่งปลั่งสวยงามเอามาแปะมาทานะครับขบวนการทั้งหมดเกิดจาก นะครับไขกระดูกแดงและไขกระดูกเหลืองนะครับและอีกตัวหนึ่งที่ร่างกายต้องจัดการก็คือ อนุมูลอิสระนะครับในใบนี้เนาะนะครับอ่า อ่าอยู่ด้านล่างนะครับนี่ใบเดียวกันที่ผมที่ผมให้ปริ้นเนาะ ใบนี้ครับสำคัญมากนะครับเนี่ยแผ่นนี้นะสำคัญมากเราจะสามารถเข้าใจระบบต่างๆร่างกายได้เลยนะครับก็นี่นะฮะ อนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระคืออะไรโอ้เราได้ยินเยอะมากเลย อนุมูลอิสระเป็นขยะที่อยู่ในร่างกายของเราเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีในขณะที่เราหายใจ เกิดจากขบวนการ นะครับเผาผลาญพลังงานในร่างกายปกติแล้ว ร่างกายเราเหมือนโรงงานน่ะ เมื่อเราเผาผลาญแล้วมันก็จะมีส่วนที่ดีแล้วมีขยะถูกต้องไหม อ่าร่างกายเราก็เหมือนกันจะมีขยะแต่ร่างกายเราจะมีขบวนการจัดการกับขยะในตัวเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว แต่ถ้าร่างกายเสื่อมโทรม จัดการกับอนุมูลอิสระไม่ได้ขยะในร่างกายเยอะ เราก็จะเหี่ยวก่อนวัยผิวหน้าดำร่างกาย ไม่ค่อยแข็งแรงภูมิคุ้มกันลดลง นั่นคือขยะในร่างกายเยอะเกินไป นะครับก็คืออนุมูลอิสระเยอะเกินไปอนุมูลอิสระเนี่ย เนี่ยฮะตัวนี้นะ ธรรมชาติของเซลล์เนี่ยมันจะมีคู่แบบนี้ อนุมูลอิสระก็เหมือนกันเขาเป็นเซลล์ที่ผิดรูปเขาจะวิ่งหาคู่โดยจะวิ่งมาเกาะเซลล์ดี เพื่อยึดเอาไปเป็นคู่เขาเพื่อให้เกิดความเสถียรในตัวเขานี่คือวิธีการของเขาจะไล่วิ่งและสารต้านอนุมูลอิสระเขาทำหน้าที่ครับพวกผักที่เรากินเข้าไปทำหน้าที่มาเติมเต็มให้อนุมูลอิสระให้มันครบคู่ซะมันจะได้ไม่ไปทำลายเซลล์อื่น นี่คือการทำงานของอตัวสารต้านอนุมูลอิสระ คือเอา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 ตัว เอาตัวเซลล์เนี่ยนิวเคลียสไป ยื่นให้กับอนุมูลอิสระให้มันครบคู่ซะพอเขาครบคู่แล้วเขาก็อยู่เฉยๆละนะครับในที่สุดเขาจะถูกจัดการออกไปเขาก็จะไม่ไปทำลายเซลล์อื่นไม่งั้นเขาจะวิ่งเกาะเซลล์นั้นวิ่งเกาะเซลล์นี้ไปเกาะเซลล์อ่าเซลล์แล้วก็ไปก่อให้เกิดเซลล์โตผิดรูปกลายเป็นมะเร็งได้ นะนะครับดังนั้นเมื่อเรากินผักกินอะไรเข้าไปพวกนี้สารสีเขียวจะเป็นตัวที่ไปส่งให้กับอนุมูลอิสระให้มันครบคู่ซะนะครับดังนั้นขยะในร่างกายเราจะลดลงเนี่ยขบวนการแบบนี้ที่เราจะต้องทราบนะครับอ่านี่อธิบายให้ลึกๆหน่อยจะได้เข้าใจว่าอนุมูลอิสระมันคืออะไรพูดกันเยอะเหลือเกินนะครับอ่าแล้วก็อีกขบวนการหนึ่งคือขบวนการป้องกันโรค ล้าง ลำไส้ให้สะอาดแล้วได้รับสารอาหารแล้ว สารอาหารจะมาซ่อมแซมร่างกายและล้างอนุมูลอิสระไปในตัว อันที่สามเมื่อร่างกายแข็งแรงแล้วเราต้องมีระบบป้องกันร่างกาย เหมือนประเทศเราเนี่ยต้องมีทหาร บ้านเราอยู่อย่างมีความสุขสงบดีแล้ว เราต้องมีทหาร นะครับคอยดูแลไม่ให้ใครมาโจมตีมาลุกลานเราไวรัสแบคทีเรียมันจะโจมตีร่างกายเราไม่ได้ถ้าระบบภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงระบบภูมิคุ้มกันทำมาจากเม็ดเลือดขาว นะครับเม็ดเลือดขาวออกมาจากเนี้ยไขกระดูกแดงเห็นไหมเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดจะออกมาจากตัวนี้หมดเลย และ ตัวเม็ดเลือดขาวมีอยู่สามชนิดใหญ่ๆครับชนิดแรกเนี่ยเป็นชนิดที่ตัวเล็ก อ่าถ้าอธิบายแบบนี้นะคือมันจะ เป็นตำรวจ ตำรวจที่ขับมอเตอร์ไซค์วิ่งเข้าในซอกในซอยอ่ะ เจอโจรผู้ร้ายหนึ่งคนใช่ไหมจัดการเลยไม่ต้องรอถึงโรงพักนะตำรวจนะลาดที่ออกลาดตระเวนเนี่ยเขาก็เห็นเขาจัดการเลยเหมือนทหารเลยออกลาดตระเวนไปเจอผู้ร้ายก็ยิงปุ้งปุ้งปุ้งจบเลยนี่คือด่านแรกชุดแรกเนี่ยสามตัวเนี่ยนะครับจัดการกับพวกไข่พยาธิพวกแบคทีเรียไวรัสแอนติเจนต่างๆที่เข้าสู่ร่างกายสามตัวนี้จัดการก่อนเลยด่านแรก ถ้าสามตัวนี้จัดการไม่ได้เขาจะส่งสัญญาณให้สองตัวนี้ไมโครฟาจ นะครับไมโครฟาจจะเป็นตัวที่อาวุธใหญ่ ไล่ล่าในกระแสเลือดเลยนะครับจัดการถ้าตัวไมโครฟาจทำงานไม่ได้จะส่งสัญญาณให้สามตัวนี้ซึ่งสามตัวนี้เป็นหนักหนักมากอาวุธหนักมากคือหนึ่งทำหน้าที่ในการกัดกิน เชื้อมะเร็งได้ด้วยนะตัวนี้ถ้ามันแข็งแรงนะครับสองทำหน้าที่ในการซ่อมแซมแผลที่อักเสบกัดกินหนองต่างๆที่มันอยู่แผลนะตัวนี้จะเป็นตัวทำหน้าที่และเขาทำหน้าที่ในการ ป้องกันคือสร้าง สร้างภูมิคุ้มกันแบบเหมือนไคโตซานที่ที่เราได้ยินไหมว่าตอนที่เป็นโควิดรอบแรก แล้วมันลงปอด นะครับแล้วมีไคโตซานเขาเรียกพายุไคโตซานอยู่ในปอดอ่ะ แล้วทำให้อากาศมันเข้าไม่ได้อันนั้นไม่ใช่ว่าเชื้อโรคมันขยายพันธุ์เต็มปอดแล้วนะ พอมันเข้ามาในปอดแล้วร่างกายพย เม็ดเลือดขาวพยายามทำร้ายมันพยายามฆ่ามันแล้วฆ่าไม่ได้ ไอ้สามตัวนี้แหละมันก็เลยสั่งรวมพลทั้งหมดนี้เลย นะครับให้ผลิตสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไข่ตัวสารออกมา เคลือบ เคลือบไอ้ตัวไวรัสที่อยู่ในตับอ่ะไอ้ในปอดอ่ะ พอมันเคลือบเยอะ ปอดเราก็เลยมีรูหายใจน้อยลงก็เลยอึดอัด นี่คือกระบวนการทำงานของร่างกายนะมันเห็นสิ่งที่มาโจมตีมันสั่งเลยสั่งรวมพลเลยปุ๊บนะนะครับแต่เราหายใจไม่ออกเราเลยตาย นะ <laughs> คือมันทำงานเยอะเกินไปนะเออคือมันโดนหลอกอ่ะมันมันโดนเชื้อโรคหลอกอ่ะนะครับอ่าโดนเชื้อโรคหลอกนี่คือกระบวนการทำงานของเม็ดเลือดขาวนะนะครับดังนั้นนะครับถ้าเราเข้าใจการทำงานสามส่วนนี้นะครับเราจะ รู้จักผลิตภัณฑ์นิวนาย ทุกตัวได้หมดเลยว่าไปช่วยอะไรได้บ้างแล้วควรจะกินแบบไหนถ้าเราเข้าใจสามส่วนนี้นะนะครับอ่ะผมให้ดู <coughs> อ่าเนี่ยเม็ดเลือดขาวเนาะ เนี่ยชุดที่หนึ่ง เห็นไหมกำจัดไข่พยาธิกินและทำลายไข่พยาธิ กำจัดแอนติเจนต่างๆการอักเสบที่อยู่ในร่างกายเห็นไหม จัดการกับแอนติเจนแล้วก็เป็นเรียกพวกให้มาช่วย เห็นไหมสามตัวแรกเนี่ยคือตัวแรกที่สามตัวแรกที่จัดการนะครับอ่าตัวที่สองเนี่ยตัวใหญ่ๆขึ้นมาเนี่ย monocyte กับ macrophage เนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูเพราะมีวิดีโออยู่นะครับเป็นตัวที่ไล่ล่าเลยไล่ล่าอยู่ในกระแสเลือดเลยนะครับเป็นอาวุธหนักนะครับแล้วก็ชุดนี้คือชุดที่ทำงานแบบจัดการกับมะเร็งอ่ะ เม็ดเลือดขาวถ้าแข็งแรงมันฆ่ามะเร็งได้นะครับเนี่ย ฆ่าเซลล์มะเร็งนะครับต้านการอักเสบของไวรัสนะครับจัดการแอนติเจนส่งสัญญาณให้ทั้งระบบนี้มาช่วยกันสร้างแอนติบอดีก็คือการสร้างไคโตซานที่ผมอธิบายให้ฟังนั่นแหละ คือเมื่อสู้ไม่ได้แล้วเนี่ย ให้ทุกคนมารวมกันแล้วสร้างแอนติบอดีขนาดใหญ่ให้กับร่างกายเพื่อจัดการกับเชื้อโรคเหมือนกับไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้บ้านแล้วสถานีนี้เอาไม่อยู่ ไปเรียกมาหมดเลยทั้งบริษัทเลยไอ้ทั้งจังหวัดเลยเอามาปุ๊บทั้งโฟมทั้งน้ำฉีดปุ้ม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 ไฟดับแต่บ้านพัง <laughs> ประมาณนั้นนะนะครับเหมือนกันนะครับในภาพเดียวกันเลยนะครับนี่คือการทำงานของเม็ดเลือดขาวอ่ะผมให้ดู macrophage นะครับ <coughs> นี่คือ นี่คือ เม็ดเลือดขาวชนิด macrophage นี่คือเม็ดเลือดแดง นี่คือเส้นเลือดเรานะเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยเขาขยายขึ้นมาใหญ่ๆเลยอันนี้เม็ดเลือดแดงนี่คือน้ำ น้ำที่อยู่ในเลือดในกระแสเลือดนะครับนี่คือเชื้อโรคเห็นไหมมันไล่ล่าเห็นไหม มันจะไล่ล่าในกระแสเลือดเมื่อเจอนะเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสที่มันเข้ามานะ macrophage จัดการเลย นะครับถ้าตัวนี้เราแข็งแรงนะครับเราแทบจะไม่เป็นหวัด ไม่ติดโควิดเลย นะครับนะครับตัวนี้สำคัญมากๆนะครับดังนั้นนะครับเคยได้ยินคำนี้ไหมฮะ หมอที่ดีที่สุดคือตัวเราตอนนี้เรารู้แล้วว่าร่างกายเราทำงานยังไงใช่ไหม เราเป็นหมอได้ยัง เออเราเป็นหมอดูแลตัวเองได้แล้วนะครับอ่าแล้วก็โรงพยาบาลที่ดีที่สุด ก็คือห้องครัวของเรานั่นเอง อ่านะครับแล้วก็ยาที่ดีที่สุดคืออาหารที่มีประโยชน์ที่เรากินนั่นเองนะครับและการรักษาที่ดีที่สุดในโลกคือ การรักษาสุขภาพตัวเองไม่ให้ป่วย ไม่ใช่เป็นการไปนอนรักษาในโรงพยาบาลนะ นะครับเราป่วยไปนอนโรงพยาบาลนะครับ คนเดือดร้อนเยอะไหม เยอะญาติพี่น้องเดือดร้อนด้วยไหม เออเราป่วยคนเดียวอะ แต่ญาติพี่น้องต้องไปเฝ้าไข้ไหม ต้องไปเยี่ยมไหม เออลูกหลานต้องไปหยุดงานไปเฝ้าไหมมันเดือดร้อนไปหมดดังนั้นการรักษาที่ดีรักษาสุขภาพตัวเราเองไม่ต้องไปหาหมอเลย นะครับถ้าร่างกายเราแข็งแรงนะครับอ่าวันนี้นะครับเราก็จะเข้าโหมดของสินค้านะครับสินค้าเอเวอร์ไนน์ตอนนี้มีหลักๆเลยจะมีอยู่สี่หมวดใหญ่ๆ สินค้าในครัวเรือนเดี๋ยวจะมีเข้ามาเป็นยาสีฟันนะนะครับรอนะครับรอนะครับหลักๆเลยคือสุขภาพความงามแล้วก็เครื่องดื่มนะครับ